メタバースの世界へようこそ。
สวัสดียามเช้านะครับผมกับโอซาก้านะครับ เฮ้เฮ้เฮ้
ชน
<laughs> หนาวมาก เดี๋ยวเราจะไป
หนาวมาก
วัดอะไรนะ
Katsuoji Temple
โอ้โห ชื่อจำชื่อเก่งมาก ตอนนี้ประมาณกี่องศา
สาม
สาม โอเค เดี๋ยวเจอกันที่วัดเลย
วันแรกของทริปนี้นะครับผมเราอยู่ที่โอซาก้าและเราจะไปกันที่วัดคัตสึโอจิหรือวัดดารุมะนั่นเองครับซึ่งวัดนี้นะครับผมเดินทางไม่ยากเลยนะครับผมนั่งรถไฟฟ้านะครับมาที่สายเซนริโชนะครับผมแล้วก็มาต่อป้ายรถบัสนะครับผมป้ายที่หกนะครับรายละเอียดตารางนะครับผมของรถบัสนะครับผมเข้าไปดูในเพจได้เลยนะวันนี้นะครับผมก็เป็นวันแรกของทริปนี้นะครับผมกับโอซาก้านะครับผมอากาศดีมากเลยครับผมสามองศาเองวันนี้และก็ดูเหมือนจะมีหิมะตกด้วยนะครับป่ะเราถึงกันแล้วไปเที่ยวกันดีกว่าครับผมข้างในมีอะไรกันบ้างวัดคาซึโอจินะครับผมมีค่าเข้าคนละห้าร้อยเยนนะครับผมแล้วก็พอเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะให้เป็นการ์ดนะครับเพื่อเอาไปสแตมป์ตามจุดต่างๆของภายในวัดนะครับผมนี่เป็น challenge อีกหนึ่งอย่างสำหรับที่นี่เลยครับประวัตินะครับผมของวัดคัตสึโอจินะครับผมตั้งอยู่ที่เมืองมิโนะจังหวัดโอซาก้าแล้วก็ตามตำนานนะครับผมเหล่านักรบนะครับผมก็ชอบมาขอพรกันที่วัดนี้ครับเพราะว่าวัดนี้นะครับผมขึ้นชื่อเรื่องการขอพรเรื่องของชัยชนะครับจึงได้มีอีกหนึ่งชื่อนะครับผมเขาเรียกว่าวัดแห่งความมีโชคมีชัยครับและอันนี้นะครับผมเป็นการ์ดที่ผมบอกนะครับผมที่เราจะต้องสแตมป์นะครับผมเหมือนการทำ challenge ของวัดนี้นะครับเมื่อไปสแตมป์นะครับผมให้ครบทุกจุดนะครับผมก็จะเป็นรูปของดารุมะของวัดนี้เลยครับผมแบบนี้ก็ต้องไปเก็บให้ครบสักหน่อย
มาถึงแล้วนะครับผม ฮะ โอ้
หนาวมาก
หนาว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 
มือแดงเลยอะ
มือแดงมือนี่ ให้ดูให้ดูให้ดู เมื่อกี้นึกว่าจะเจอหิมะเนาะ ประวัติของวัด ชื่อวัดอะไรนะ
วัด Katsuoji
หรือว่าวัดดารุมะนะครับเป็นวัดแบบว่ามาขอพร เพื่อแบบ ชัยชนะ ใครที่ อยากจะขอเรื่อง การทำงานเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรนะฮะก็ มาที่วัดนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูความสูงของตรงนี้นะ
และใครนะครับผมที่อยากจะขอพรกับดารุมะกับวัดคัตสึโอจินะครับผมสังเกตที่ตาของดารุมะไหมครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ใครที่อยากจะขอพรนะครับผมให้เขียนตาด้านซ้ายของดารุมะนะครับผมแล้วก็อธิษฐานไว้ครับและเมื่อความสำเร็จมาถึงนะครับผมให้เขียนตาด้านขวานะครับพอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอามาไว้ที่วัดคัตสึโอจินี้ได้เลยครับและก็นี่นะครับผมเป็นหนึ่งในความเชื่อของดารุมะกับวัดคัตสึโอจิครับและนี่ไงครับผมเห็นไหมครับตาของดารุมะนี่เป็นสีขาวเลยยังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะครับและก็ที่นี่นะครับผมมีให้บูชาตั้งแต่ห้าร้อยเยนนะฮะไปจนถึงราคา สองแสน เยนกันเลยแล้วนี่นะครับเป็นการเขียนขอพรใส่กระดาษมัดไว้นะครับผมที่หน้าวัดเลยวัดคัตสึโอจินะครับผมเป็นหนึ่งในไฮไลท์ในทริปนี้เลยนะครับผมที่ผมอยากจะมาที่สุดเลยครับเหมือนมีแรงดึงดูดเข้ามายังไงไม่รู้เลยครับผมแล้วถ้าถามนะครับผมว่าเดินอยู่ในวัดเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนวันนี้ก็ประมาณเกือบสามชั่วโมงได้เลยครับอาจจะเป็นเพราะความสงบของในวัดนะครับแล้วก็มี challenge ในการปั๊มรูปดารุมะนั่นเองครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับผมคือจุดถ่ายรูปที่คือเยอะจริงๆเลยครับผมมีดารุมะอยู่เต็มไปหมดเลยครับผมในวัดนี้และความโชคดีนะครับผมเราเจอหิมะในวัดด้วยนะครับแม่บรรยากาศดีสุดๆไปเลยแล้วก็ใครนะครับผมที่อยากจะตามรอยมาเที่ยวแบบเรานะครับผมเข้าไปดูรายละเอียดในเพจกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเที่ยวต่อไปครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย